สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to by อุ๊นะคะ ช่องที่จะทำให้ชีวิตของคุณทุกคนง่ายขึ้นนะคะ ด้วยทริคต่างๆที่อุนำมาฝากกันในทุกๆคลิปนะคะ คลิปนี้ค่ะก็เป็นคลิปที่นำมาฝากคุณผู้หญิงสาวๆนะคะ ที่อยู่ในช่วงมีประจำเดือนนะคะ ช่วงมีรอบเดือนนะคะ ร่างกายเราก็เพลียจะแย่อยู่แล้วนะคะ แล้วบางทีเวลานอนเนี่ย รอบเดือนเนี่ยก็เผลอเลอะที่นอนอีกนะคะ ยิ่งก็เป็นเรื่องยากเข้าไปใหญ่ ถ้าไหนจะต้องขยับเขยื้อนที่นอนหนักๆเพื่อทำความสะอาดนะคะ จะทิ้งไว้ก็กลัวว่าคราบมันจะฝังแน่นนะคะ จนทำความสะอาดยากนะคะ วันนี้ค่ะอูก็มีคลิปนะคะ รวมขั้นตอนวิธีการกำจัดคราบประจำเดือนบนผ้าปูที่นอนบนที่นอนของเรานะคะ รับรองว่าง่ายค่ะ ใช้เวลานิดเดียวนะคะ ไม่ต้องขนย้ายที่นอนให้ยุ่งยากอีกต่อไปค่ะ มาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ มาที่วิธีการแรกเลยล่ะค่ะ หากพบว่าคราบเลือดประจำเดือนเนี่ยมีเลอะที่นอนนะคะ แต่ว่าวิธีการนี้เนี่ยจะใช้กับคราบเลือดที่เลอะไม่นานนะคะ พอเราพบปุ๊บเนี่ยนะคะ ให้นำผ้าเนื้อหนาหรือทิชชู่หนาๆค่ะ ไปชุบน้ำเย็นบิดพอหมาดๆแล้วนำไปซับคราบเลือดบนที่นอนให้หมดค่ะ แต่ห้ามถูนะคะ เพราะว่าจะทำให้คราบกระจายเป็นวงใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ จากนั้นก็ใช้ผ้าแห้งซับในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หรือทำสลับกันจนกว่าคราบเลือดจะซึมออกมาจนหมดนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ วิธีการต่อมาค่ะ เป็นสูตรการใช้น้ำยาล้างจานนะคะ สูตรนี้อูเองก็ใช้อยู่เป็นประจำเช่นเดียวกันนะคะ วิธีการก็แค่ผสมน้ำยาล้างจาน หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กับน้ำเย็น สองถ้วยตวงนะคะ คนให้เกิดฟองเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าขนหนูนะคะ ชุบส่วนผสมซับลงบนคราบนะคะ และขัดเบาๆด้วยแปรงสีฟันที่ไม่ใช้แล้วนะคะ จากนั้นก็ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นซับซ้ำจนกว่าคราบจะออกหมดนะคะ และใช้ผ้าแห้งซับอีกครั้งจนกว่าที่นอนจะสะอาดนะคะ วิธีการนี้ใช้ได้ผลแล้วก็สะดวกสบายจริงๆนะคะ อูเองใช้อยู่ค่ะ confirm ค่ะ วิธีการต่อมานะคะ ก็เป็นเทคนิคนะคะที่โรงแรมและรีสอร์ททั่วทั่วทั่วเลยนะคะ นิยมนำมาใช้กำจัดคราบเลือดบนผ้าปูที่นอนหรือว่าบนเตียงนอนนะคะ เพียงแค่นำไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ หยดบนคราบจนชุ่มน้ำนะคะ เล็กน้อยทิ้งไว้ สามสิบ วินาทีนะคะ แล้วซับออกด้วยผ้าแห้งนะคะ จนกว่าคราบจะหมดนะคะ แล้วปิดท้ายด้วยการใช้ผ้าชุบน้ำเย็นซับอีกครั้งค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ค่ะ ช่วยขจัดคราบเลือดได้อย่างว่องไวแล้วก็สะอาดเชียวละค่ะ วิธีการต่อมาค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ ผงสารพัดประโยชน์ของเรานะคะ ใช้ขจัดคราบเลือดได้เช่นกันค่ะ ผสมเบกกิ้งโซดาหนึ่งส่วนกับน้ำเย็นสองส่วนค่ะ ให้พอเข้ากัน จากนั้นใช้ผ้าสะอาดชุบส่วนผสมซับลงบนคราบนะคะ ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นซับออกด้วยผ้าชุบน้ำเย็นเพื่อล้างคราบออกให้เกลี้ยงนะคะ และซับตามด้วยผ้าแห้ง แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ เบกกิ้งโซดานะคะ ผงสารพัดประโยชน์คู่ครัวค่ะ มีไว้เถอะค่ะ ใช้ประโยชน์ได้เยอะจริงๆค่ะ วิธีที่ห้านะคะ ที่นำมาฝากกันนะคะ หลายๆคนนะคะ อาจจะมีน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ไว้นะคะ ซึ่งน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์นะคะ นำมาใช้ในการขจัดคราบเลือดประจำเดือนได้อีกด้วยนะคะ เพียงแค่เทใส่ขวดสเปรย์แล้วฉีดพ่นลงบนคราบให้ทั่วนะคะ ทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วใช้ผ้าชุบน้ำเย็นซับออกนะคะ ปิดท้ายด้วยผ้าแห้งเพื่อไล่ความชื้นนะคะ ขจัดได้ดีไม่แพ้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เชียวละค่ะ ลองทำดูนะคะ และสูตรสุดท้ายที่นำมาฝากกันนะคะ ก็คือการใช้น้ำส้มสายชูค่ะ แต่สูตรนี้นะคะเหมาะกับการกำจัดคราบเลือดประจำเดือนที่เลอะภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่เช่นนั้นคราบจะติดแน่นทนนานก็อาจจะใช้สูตรนี้ไม่ได้นะคะ วิธีการก็คือนำน้ำส้มสายชูค่ะ มาป้ายลงบนคราบเลือดทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ จากนั้นนะคะซับด้วยผ้าแห้งให้คราบหลุดออกมาจนหมดนะคะ และใช้ผ้าเปียกซับเพื่อล้างน้ำส้มสายชูออก ก่อนจะซับตามด้วยผ้าแห้งอีกครั้ง แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ค่ะ หลากหลายวิธีการนะคะที่อูนำมาฝากกันวันนี้นะคะ เชื่อว่าสาวๆทุกคนนะคะ จะต้องได้มีโอกาสทดลองสูตรใดสูตรหนึ่งแน่นอนนะคะ อูเองนะคะก็ใช้สูตรน้ำยาล้างจานเป็นประจำเช่นเดียวกัน เพราะว่าบางครั้งเวลาที่เรานอนหลับอะค่ะ การพลิกตัวหรือว่านอนดิ้นอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เลือดประจำเดือนเนี่ยเลอะผ้าปูที่นอนเลอะเตียงเราได้นะคะ วิธีการทริคเหล่านี้นะคะ ก็สามารถจะช่วยกำจัดคราบเลือดประจำเดือนบนที่นอนให้สะอาดนะคะ และก็ไม่ทิ้งร่องรอยไว้ และก็ช่วยประหยัดเวลาประหยัดแรงของเราด้วยนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าชอบนะคะ ทริคต่างๆที่อูนำมาฝากนะคะ อูก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ช่วยกดกระดิ่งกดติดตามช่อง How to by อูด้วยนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ